สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศนอร์เวย์จ้า มื้อนี้วันจันทร์ค่ะ ตอนนี้หกโมงครึ่งค่ะ มาฮอดหม้องเฮ็ดงานแล้วค่ะเนี่ย ตอนเช้าอากาศดีมากเลยค่ะ ตอนเช้านะไม่มีลมเลย ปลาแซลมอนเต้นดองแดงดองแดงอยู่ค่ะ เอาปลาแซลมอนเห็นไหมคะน่ะ กระชังปลาแซลมอนค่ะน่ะ จะเป็นหัวตะขึ้นค่ะ แดดดีอีกแล้วค่ะมื้อนี้ เมื่อคืนนี้มีแสงเหนือค่ะ แสงเหนือ แต่ว่าข่อยถ่ายบ่ติดวิดีโอ สวยงามค่ะ ใครมีเทคนิคในการถ่ายวิดีโอติดแสงเหนือบอกให้เด้อค่ะ บอกมาให้เด้อค่ะ มื้อนี้เมนูหมูปิ้งค่ะ ทำหมูปิ้ง นกน้อยทำรังแต่พอตัว แบบใส่ครั้งเดียวค่ะ ควันโขยงเลยค่ะ ใช้ครั้งเดียวจบข่าวค่ะเนี่ย แนวย่าง ทางนอร์เวย์ค่ะ จะสุกให้ค่อยไหมเนาะเนี่ย หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้ง หมูปิ้งฉัน ควันคือขยงแท้สิบ่เหม็นฉิวควันซะบ่ค่ะเนาะ คิดอยากกินหมูปิ้งมันน่ะ จะสุกให้ฉันไหมเนี่ย วันเนี้ย โอเค ขอให้สุกนะคะ โอ้ เพื่อนบ้านเฮ็ดหยังน้อน่ะ เสียงดังๆ ใกล้สุกแล้วค่ะ ได้กินอยู่เนี่ย โอเคอยู่เลยค่ะ แนวย่างครั้งเดียวจบข่าวค่ะ คืออยู่ค่ะ มากินหมูย่างเหมือนกันเด้อค่ะ หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้ง หมูปิ้ง Phairin นะคะ สไตล์ Phairin ทำอย่างนี้แหละค่ะ นกน้อยทำรังแต่พอตัวค่ะ <laughs> กินข้าวค่ะ สุกแล้วค่ะ หมูปิ้งค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บ อร่อย นี่แกงเห็ดค่ะ แกงมีแกงเห็ดพร้อมมื้อน่ะ แกงเห็ดที่เก็บแช่แข็งไว้ค่ะเนี่ย อยากกิน ซดน้ำมันร้อน อากาศดีมื้อน่ะ กินข้าวนอกบ้านค่ะ กินข้าวซานบ้านแม่น กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่ซานบ้านค่ะ อากาศดี กินตากแดดอากาศค่ะ อากาศดีเทิงมื้อนี้บ่ล่ะ บริเวณข้างนอก นั่นน่ะมึงหันค่ะ จักเห็นหยังค่ะเสียงดังแฮง แดดดีมื้อนี้ค่ะแดดดี แดดจ้าเลยค่ะ มองเห็นวิวทะเลพร้อมนะกันนะ กินข้าว ชมวิวทะเลนำกันค่ะกินข้าวชมวิวทะเลค่ะ กินข้าวชมวิวทะเลค่ะ กินข้าวอยู่ซานบ้านค่ะ หมดแล้วไม้หนึ่งค่ะ กินจากไม้ว่าข่อยไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง หกไม้ค่ะ กินคนเดียวเบิดหกไม้ค่ะ กินสมอยากคักข่อย คือจอกหมูปิ้ง โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะกินข้าวอิ่มแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ